สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับ Blox Fruit ซึ่งตอนนี้ก็เป็นหนึ่งวัน อี พี สอง นะผมอ่าเริ่มกลับมาทำแล้วนะครับ ก็ที่ผมไม่ทำตอนแรกก็ขี้เกียจอะนะเออ โอเคครับ อย่างแรกที่ผมควรจะทำเลยนั่นก็คือการไปรับ quest นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเดินไปเดินมาทำไม เออ ผมก็นั่งดู stat ที่ผมเคยอัพไว้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วครับ ซึ่งผมอัพมันผิดอะนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมก็เลยไปคุยกับลุงใจดีคนหนึ่ง เขาให้ภารกิจผมมา ผมก็รับไป ซึ่งผมจะไปฆ่ากอริลลานะครับ ซึ่งก็ในชีวิตจริงอย่าไปหาทำกันนะครับ มันไม่ดีอะนะ เออ แต่นี่มันเป็นในเกม ใช่ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเป็นในเกมเราก็สามารถฆ่ามันได้ แต่ในชีวิตจริงก็ไม่แน่หรอกนะ แต่คุณก็อย่าไปลองทำกันล่ะ มันเสี่ยง โอเคครับ อย่าไปพูดพร่ำทำเพลงกันเลย เดี๋ยวผมก็เริ่มจากการตีกอริลลาพวกนี้นะครับ ผมก็ตีไปเรื่อยๆเลย ผมก็รู้สึกว่าการฟาร์มช่วงแรกๆเนี่ยมันยากลำบากมากเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ทำโคตรจะนานเลยแหละ กว่าจะได้มาเป็นคลิปนี้นะ และตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้ทำการตีเจ้า monster พวกนี้ไปจน จนอะไรอะไม่รู้สิ ผมก็ไม่รู้ โอเคมันตายสักที การพากย์คลิปทีหลังนี่มันรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยนะครับทุกคน ไม่เป็นไรนะ ผมก็จะพยายามพากย์ให้ดีที่สุดละกัน โอเค หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการอัพ status หรือ stat นั่นแหละ โอเค หลังจากนั้นผมก็มาตีลิงชุดใหม่ เพื่อที่จะให้ภารกิจสำเร็จ แล้วก็มี YouTube แจ้งเตือนมา เพราะตอนนั้นผมลืมปิดการแจ้งเตือนด้วยอ่ะ ผมก็เลยออกไปปิดการแจ้งเตือนสักพักนึง โอเคครับทุกคน ผมกลับมาแล้ว ผมปิดการแจ้งเตือนสำเร็จแล้วผมก็ได้ทำการตีลิงต่อนะครับ ซึ่งการฆ่าเนี่ย มัน มัน มันยังไงอะ แล้วผมพูดอะไรกันครับช่างมาเถอะ ผมก็รู้สึกว่าฆ่าลิงมันยากมากเลยนะ ใช้ผลระเบิดช่วงแรกๆเนี่ย หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการฆ่าลิงต่อ ซึ่งมันก็ใกล้จะตายแล้วนะ ใช่ มันใกล้จะตายแล้ว หรือเปล่าวะ ไม่หรอก ความจริงเลือดมันก็เหลือโคตรจะเยอะเลย เอาเป็นว่าตรงเนี้ยมันโคตรจะลำบากเลยครับท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่เสียเวลามากเลย กับการฟาร์มแบบเนี้ย มันนานมากใช่ แล้วผมก็ฟาร์มโคตรจะนานเลยกว่าจะได้คลิปนี้มา ความจริงแล้วผมพยายามตัดให้สั้นที่สุดแล้วนะเนี่ย ซึ่งมันก็ได้แค่ยี่สิบนาที ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมพยายามจะทำคลิปนี้ให้แบบสั้นที่สุดแล้วนะ แต่ว่ามันก็ทำได้แค่นี้แหละ ตัดจากหนึ่งชั่วโมงอะ ผมก็รอ เอ้าผมยิง skill ไม่โดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนเราอาจจะมีพลาดกันได้ ถึงเมื่อกี้ผมจะยิงพลาดแต่ผมก็ไม่ย่อท้อรอ skill reload แล้วก็ยิงใหม่อีกรอบแต่รอบนี้มันโดนจังๆเลยแต่มันก็ไม่ตาย เอ้อทำไมมันไม่ตาย ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราก็ยังสามารถรอมาได้ ตอนนี้ลิงมันก็ โอ้ยังไม่มาอีกตัวนึง มันกำลังจะมา ผมก็เลยชาร์จพลังไว้รอมัน โอเค พอมันมาแล้วผมก็ปล่อย skill ใส่มันเลย แล้วมันก็ตายตัวเดียว ใช่ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงตายตัวเดียว ทั้งที่ผมก็ยิงไปคิดว่าน่าจะโดนทุกตัวแล้วนะ มันก็กลับมาอีกรอบ เออ มันยากจริงๆฆ่าลิงพวกนี้เนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมก็เลยทำการฆ่ามันไปอีกรอบ จนตอนนี้มันตายแล้วผมก็ขึ้นที่เวลสิบเก้าเลย ใช่ครับ แล้วตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่รู้นะ ผมเดินเข้าไปดูลิงเหรอ ผมไม่รู้สิ ตอนนั้นผมดูเพื่ออะไร โอเค อย่าไปใส่ใจเลยครับ ผมก็เลยดูค่า stat ซะหน่อย ว่าควรจะอัพอะไร ผมก็อัพไปที่ผลปีศาจนะ หลังจากนั้นผมก็เดินไปครับ เพื่อจะไปรับ quest ใหม่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงอ่าบ้านที่มันเอาไว้รับ quest มันเรียกว่าบ้านอะไรหรอเนี่ย ไม่รู้สิ ผมก็ยืนคุยกับคนคนนี้ ผมก็รับ quest เดิมมา โอ้แล้วผมจะไปหากอริลลาทำไม เดี๋ยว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 ผมตัดคลิปผิดเหรอ โอเค ช่างมาเถอะ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าประวัติศาสตร์ย้อนรอยก็ต้องขออภัยด้วยผมขี้เกียจกลับไปตัดแล้ว เอาไว้ว่าดูให้เพลินๆแล้วกัน ผมก็กลับมารับ quest กอริลลา ผมก็รับไม่ได้ ผมก็เลยต้องไปรับ quest อันเดิม เมื่อกี้ผมไปเลยกดรับ quest คิงกอริลลานะ ซึ่งเลเวลของผมยังไม่ถึง แล้วผมก็ว่ายน้ำ ผมก็เลยเกือบตาย แต่ผมก็ไม่ตายหรอก แล้วผมก็กลับมาเพื่อฆ่ากอริลลาอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ครับผมก็ได้ปรับ speed ของวิดีโอเป็น หนึ่งจุดห้า เพื่อให้มันดูเร็วขึ้นเล็กน้อยมั้ง อาจจะเร็วขึ้นนั่นแหละ ผมก็ตีมัน แล้วก็รอมันมา ซึ่งกว่ามันจะมารวมกันนี่มันโคตรจะนานเลย แล้วผมก็รอ ตีมันไปเรื่อยๆ โดยใช้ skill ของผลระเบิดเนี่ยแหละตีมันไป เพราะตอนนี้ผมมีแค่ผลระเบิดเท่านั้นเอง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็รับ quest จนถึงเวล ยี่สิบสอง แล้ว ซึ่งสามารถจะรับ quest ตีเจ้าบอสกอริลลาได้ และผมก็มี skill ที่ปลดล็อกมาใหม่ของผลระเบิด นั่นก็คือ skill X ใช่ มันเป็น skill ที่ยังไงอะมันจะปล่อยระเบิดออกไปรอบตัวแล้วมั้ง รอบตัวของเราจะมีระเบิดเกิดขึ้น อ่าใช่ อย่างนี้แหละ แล้วเพื่อนของผมก็มาช่วยตีนะครับ แต่เขาก็ตาย แต่ไม่เป็นไร ผมจะล้างแค้นให้เพื่อนของผมโดยการฆ่าเจ้าลิงนี้ให้ได้ ผมมีทุกอย่างเท่าที่ผมจะมี ผมก็เลยใช้สิ่งที่ผมมีทั้งหลายนั้น ในการฆ่ากอริลลาพวกนี้ แล้วผมก็ตีมันกับเพื่อนสองคน ซึ่งมันก็ใช้เวลาก็นานอยู่นะ ในคลิปอาจจะไม่นานแต่ความจริงก็นานอยู่ เพราะ damage ของเรานั้นก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น แล้วผมก็ปิ้วมันก็ตาย ใช่ครับ พอหลังจากนั้นผมก็อัพ stat ต่อ หวังว่าทุกคน จะคิดไว้แล้วว่าผมจะอัพ stat นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าบางช่วงที่ผมอาจจะหยุดพูดไปแสดงว่าผมคิดอะไรไม่ออกว่าจะพูดอะไรอะนะ ต้องขออภัยไว้ด้วย และระหว่างที่ผมเดินไปรับ quest นั่น ก็เจอคนคนนึง ผมก็เลยโดดจริงๆ เพื่อที่หวังว่าจะได้ผลปีศาจจากเขา แล้วเขาก็ฆ่าผม ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะฆ่าผมทำไม มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แค่รบกวนผม ทำให้ผมเสียประโยชน์ และเสียเวลาในการฟาร์มมากขึ้น ผมดึงเวลาผมเมื่อผมเกิดแล้ว ผมก็เลยรีบไปรับ quest ซึ่งเขาก็ยังตามผมไม่เลิกนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะฆ่าผมทำไม ทั้งที่ ก็ผมยังเวลยี่สิบหกอยู่เลย ซึ่งเขาไม่ได้อะไรจากผมด้วยซ้ำ แล้วผมก็ไม่สนใจเขา แล้วก็รีบไปทำการฟาร์ม แต่ระหว่างที่ผมก็ยังฟาร์มนั้น ผมก็เจอผล มันก็คือผลเพชรนั่นเอง ผมเลยกินมันเข้าไปแล้วฟาร์มต่อ จนผม อ่าเวลยี่สิบหกเลย ผมก็เลยไปรับ quest ตีลิง เพื่อที่จะไปฟาร์มต่อ ผมก็เลยวิ่งไปวิ่งไป แล้วก็จะมาตีบอสกอริลล่า ผมก็เลยเริ่มฆ่ามัน ผมก็ใช้ skill ที่ผมมีทั้งหมดในการฆ่ามันไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้มันก็โคตรจะนานเลยกว่าผมจะฆ่ามันตาย คุณรู้ไหมว่ามันนานแค่ไหน ดูสิผมตีแค่คนเดียวไม่มีใครมาช่วย ใช่ครับ ผมตีแค่คนเดียวเลย ซึ่งมันใช้เวลานานมาก เพราะ damage ผมแค่ ประมาณยี่สิบละมั้ง ไม่รู้อะแต่มันเบามากเลย ตีมันแทบไม่เข้าเลยดูสิ มันยากมากเลยครับทุกคน แล้วก็มีคนมาช่วยนะครับ แต่ว่าเขาก็ยืนโง่ๆ ไม่รู้เขาทำเพื่ออะไร เขาเขามายืน ยืนเฉยๆอ่ะ คุณดูสิ เออ แล้วเขาก็มาช่วยตีนิดหน่อย แต่เขาตีแทบไม่เข้าเลย แล้วหลังจากนั้นผมก็พยายามฆ่ามันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีผู้ใช้ผลปีศาจแสงมา เขาก็เดินมาเพื่อที่จะใช้ skill เหมือนเขาจะต้องการฆ่าเจ้าลิงตัวนี้เหมือนกัน พวกเราก็เลยช่วยกันฆ่าครับ จนลิงตัวนี้มันก็ได้ ตายจากกันไป แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ตายนะ ซึ่งอนาคตคุณก็ได้รู้ นี่ไงมันตายแล้ว ตอนนี้ผมก็เวลยี่สิบแปดแล้วนะ ผมก็เลยเปิด stat ขึ้นมาเพื่อจะอัพ stat ลงไปที่ผลปีศาจ และผมก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อจะไปรับ quest ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงที่รับ quest แล้วครับ ผมก็เลย อ่า ใช่ ผมก็เลยไต่ปีนหน้าต่างขึ้นไปแล้วก็รับ quest แล้วผมก็ตกลงมา โอ้ ผมก็เลยต้องจำใจพยายามขึ้นไปใหม่อีกรอบ ซึ่งมันเสียเวลามากๆเลย ผมก็เลยกดรับ quest มา เป็นเจ้า quest ฆ่ากอริลลาเหมือนเดิม แล้วผมก็เดินไปที่เกาะลิงอันที่สอง จะเรียกว่าไงดีอะ เกาะลิงสองเหรอ แล้วผมก็ยืน เอ เอฟ เค รอจนกว่าเจ้ากอริลลาจะเกิด และตอนนี้เจ้ากอริลลามันก็เกิดแล้ว ผมก็เลยฆ่ามันทันที โดยไม่รีรอและรอรี ผมก็ใช้ skill ทั้งหมดที่มีในการฆ่ามันจนตอนนี้มันใกล้จะตาย แต่ผมก็ตายก่อน แต่หลังจากที่ผมเกิดนั้น อยู่ดีๆ เวลผมก็ขึ้นมา นั่นจะน่าจะว่าเพราะว่าหามีคนฆ่ามัน ผมก็เลยเวลสามสิบแล้วก็ได้เวลาย้ายเกาะแล้ว หลังจากนั้นครับผมก็ไม่รอช้ารีบไปซื้อเรือเพื่อจะไปยังเกาะต่อไปเลย ผมก็ซื้อเรือสำเร็จ และตอนนี้เราก็มาถึงเกาะบากี้กันที่เรียบร้อย ผมก็กด set spawn ไป เซตจุดเกิดนั่นแหละ แล้วผมก็เดินไปสำรวจนิดหน่อย เพื่อจะได้มีกล่องไหม แต่ไม่ ผมก็เลยย้ายเซิร์ฟมา เพราะมีคนฟาร์มอยู่นั่นเอง แล้วผมก็กลับมา มาดูกล่อง เจอคนที่ฟาร์มอีกรอบ ผมก็เลยพยายามจะฆ่ามัน แล้วมันก็กระเด็นมานี่ ผมไม่เข้าใจเลยทำไม skill ขนเพชรนี่ โดนแล้วมันรู้สึกว่าพุ่งมาโคตรไกลเลย ผมก็เลยจะกลับไปฆ่ามันต่อครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันฆ่ายากมานะ ผมก็เลยย้ายเซิร์ฟมาอีกรอบครับ นี่ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะที่ผมย้ายเซิร์ฟมา ไม่เป็นไร ผมก็ยังย้ายเซิร์ฟมา แล้วก็มาฟาร์มอย่างตั้งใจ รอบนี้แหละผมจะฟาร์มแบบจริงจัง ผมก็ตีมอนมารวมกันอยู่ตรงกลาง เพื่อที่จะเป็นการง่ายต่อการฟาร์ม โอ้ แล้วผมก็ฟาร์มมันไปเรื่อยๆเลย แต่มันก็มีมอนตัวนึงที่ไม่มา ผมก็เลยไปต่อยหน้ามันเพื่อให้มันมา ซึ่งมันก็แปลกๆนะ ต่อยหน้ามอนเพื่อให้มันมาหาเรา ก็เหมือนเราเราไปหาเรื่องเขานั่นแหละ จริงๆแล้วเราก็อาจจะมาต่อยชาวบ้านก็ได้นะ เพราะว่านี่มันเป็นเกาะ อาจจะมีชาวบ้านอาศัยอยู่ แล้วเราแค่แบบมาทำร้ายเขาเพื่อได้ตังค์ ใช่ ถึงมันจะเป็นนิสัยเหี้ยๆก็ช่างมันเถอะ แล้วผมก็ตายครับ ผมก็เกิดใหม่ ผมก็ยังมีความพยายามอยู่ จึงพุ่งเข้าไปตีมันตีมันตีมัน ตีไปเรื่อยๆ โอ้ แล้วผมก็ตายอีกรอบ โอเคครับ ตัดไปเลย ตอนนี้นะครับ ผมก็ตีมอนจนจะครบแปดตัวแล้ว แล้วก็ครบแปดตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว quest ก็สำเร็จผมก็ได้เงินมา ตอนนี้ตังค์ผมก็มีอยู่ประมาณหมื่นห้าอยู่เลย ซึ่งมันก็ยังไม่พอต่อการสุ่มผลนะนะ ผมก็เลยไปรับ quest ทำภารกิจ ทำไปเรื่อยๆ แล้วตังค์เขามี แล้วตังค์ผมก็มีสองหมื่น เวลผมก็มีอยู่ที่สามสิบห้า ผมก็เลย อ่า อ่าผมก็ไปรับ quest อีกรอบนะนะ ผมก็จะพยายามรับ quest ไปเรื่อยๆ รับไปเรื่อยๆ เพื่อฟาร์ม เป้าหมายของผมก็อ่าจะไปสุ่มผลนะนะ แล้วผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนตอนนี้เวลผมสามสิบหกตังค์มีสองหมื่นห้าโอเคสามสิบเจ็ดแล้วสองหมื่นแปดแต่ตังค์มันก็เลยยังไม่พอนะ ผมก็เลยอาจจะเดินไปเก็บกล่องซะหน่อย ผมก็เลยวิ่งไปที่ที่มีกล่องอยู่นะ แล้วผมก็เก็บมันมา ตังค์ผมก็มีสองหมื่นเก้ากับอีกสองร้อย ผมก็เลยเดินเข้าไปในบ้านของบากี้นะ เพื่อจะไปเก็บกล่องอีกรอบ แล้วผมก็เก็บกล่อง ตังค์ผมก็มีสามหมื่นพอดีเป๊ะเลย ผมรู้สึกว่ามันอะไรช่างดีขนาดนี้ แบบเวลาเงินเป๊ะๆมันรู้สึกดูดีอ่ะเออผมชอบนะ ผมก็เลยจะไปซื้อเรือครับ แต่ผมก็เดินไปผิดที่ ผมก็ซื้อเรือมา แต่ผมเลือกที่เป็นเรือฟรีนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าตังไปเงินเลขมันจะไม่สวยอ่ะ ผมก็เลยซื้อเรือฟรีมา แล้วผมก็ขับเรือไปยังเกาะลิงนะ แต่ตอนนี้ก็มาถึงหน้าเกาะลิงแล้ว ผมก็ใช้ skill พุ่งเข้าไปบนเกาะลิง แล้วจะวิ่งไปสุ่มผล แล้วผมก็เจอกับคนมากมายที่เขาอยู่ที่เกาะลิง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ก็พุ่งขึ้นไป เพื่อจะไปสุ่มผลที่เกาะลิง แต่ผมก็ไปคุยกับลุงหนวด ลุงหนวดเขาบอกว่า ตังค์ผมไม่พอ ผมก็เลยดูอีกรอบว่ามันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ ก็เลยกดคุยกับเขาไป เขาบอกว่าตังค์เรายังขาดอีกสี่ร้อย ซึ่งผมก็เลยเลือกที่จะไปเก็บตังค์ที่เกาะใกล้ที่สุด เกาะกลางนั่นเอง มันเป็นเกาะกลางทะเลอ่ะ ผมก็เลยใช้ skill ไปเพราะผมขี้เกียจขับเรือไปอะนะ มันอยู่ใกล้แค่นี้เอง แล้วผมก็เกือบจมน้ำตาย แต่ผมก็ไม่ตายดูสิ stamina ผมหมด ผมก็เลยจมน้ำแล้วขึ้นไปไม่ได้ แต่ skill มันก็มาพอดี ผมก็เลยใช้ skill เพื่อขึ้นไปที่เกาะ แล้วผมก็มาที่เกาะสำเร็จ หลังจากนั้นผมก็ได้ขึ้นไปเพื่อที่จะไปเก็บกล่องตรงนั้น แต่ผมก็กระโดดไปไม่ถึง ผมก็เลยต้องปีนบันไดไป หลังจากนั้นครับ ผมก็ได้ไปเก็บกล่องสำเร็จ และตังค์ผมก็ได้มาถึงแปดร้อยกว่าบาทเลยนะ ผมก็เลยพุ่งกับเกาะลิงนะครับ เพื่อที่จะไปสุ่มผล ตามเป้าหมายของผมที่วางไว้ ผมก็ไปเลย ไปที่เกาะลิง ไปสุ่มผล โอเค มันยังไม่ถึงเกาะลิงเลย แล้วผมก็จมน้ำก่อน ผมเกือบตายแน่ ไม่เป็นไร ผมไม่ตาย ผมก็สามารถขึ้นมาบนเกาะได้ แล้วผมก็จะไปสุ่มผลนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ถึงแล้ว ซึ่งตอนนี้ stamina ผมก็มีน้อยมากๆเลย บวกกับเลือดที่มีน้อย ผมก็กลัวว่าจะโดนฆ่า แต่ผมก็ไม่โดนฆ่านะ คนแถวนี้เขาใจดีมากเลย ผมก็เลยสุ่มผลไป ได้เป็นผลแมกมาครับ ซึ่งก็ดีแหละ มันเป็นผลสายโลเกียนะ ผมก็เลยไม่รีรอนะครับ ผมกดกินไปเลย แล้วคุณสังเกตอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมจะย้อนไปให้ดู นี่แหละครับ คุณสังเกตไหมว่ามันเขียนว่ากินไม่อ่ามันยังไงอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่า Roblox มันแปลยังไงของเขานะ แล้วผมก็ไม่ใส่ใจมากเลย เพราะว่ามันก็เป็นแค่รายละเอียดเล็กๆแล้วนะ ผมก็เลยกลับไปรับ quest เพื่อฟาร์มเลเวลต่อ หลังจากนั้นผมก็รับ quest มาและไปตีกับพวกมอน หรือว่าชาวบ้าน เขาเป็นชาวบ้านหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมก็อ่าฆ่าจนตอนนี้ผมเลเวล สามสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็อ่าบินไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ผมบินไปไหนของผมอะนะ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมบินไปทำเพื่ออะไร แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมก็เลยกลับไปรับ quest เพื่อจะมาฟาร์มเลเวลต่อ ผมยืนนิ่งทำไมเนี่ย ผมก็ไม่รู้สิ ผมก็เลยกลับไปรับ quest อ่ากับพี่แก ชื่ออะไรอ่ะ พี่โจรสลัดเหรอ ไม่รู้สิ ผมก็รับ quest มา แล้วก็ไปตีกับมอน จนตอนนี้ผมจะฆ่ามันครบ แล้วผมก็เวลสี่สิบเอ็ด ซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมน่าจะยังไม่ควรไปตีกับมัน เพราะว่าผมจะโดนมันตีเข้านะสิ ผมก็เลยรับ quest ฟาร์มต่อ หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ จนเวลสี่สิบสอง แต่ก็ยังไม่จบหรอกนะ ผมก็ยังฟาร์มต่อ ผมก็ชอบมาหากับพี่ที่แบบเป็นที่เซตจุดเกิดนะ เพราะอะไรก็ไม่รู้อะสิ ผมก็รับ quest มา แล้วก็ไปฟาร์มต่อ จนเวลสี่สิบสาม แล้วก็วน loop ไปอยู่ที่เดิมครับ รับ quest ฟาร์ม อัพ stat รับ quest ฟาร์ม แล้วก็อัพ stat ใช่ มันน่าเบื่อนะ ตอนฟาร์มเนี่ย โอเค ผมก็กลับมาหาพี่แกอีกแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมชอบกลับมาหาพี่แกนะ ผมก็อ่าไปกดรับ quest มา แล้วก็ไปฟาร์มต่อ ใช่ครับ ผมก็ไปตีมอน รวมมอนมาใช้วิธีเดิมๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆ และตอนนี้มันก็ครบแปดตัว ผมก็เวลสี่สิบห้าไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยอัพ stat ครับ แล้วผมก็รับ quest อันที่สอง ซึ่ง พี่แกจะให้เราไปตีชายชาตรีหลังเกาะนะ ซึ่งเขาจะอยู่หลังเกาะแบบเป็นชายชาตรี ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไปทำอะไร เขาเป็นชาวสวนหรือเปล่า เขาแต่งตัวเหมือนชาวไร่เลยนะ เขาจะเป็นชาวไร่ก็ได้ แต่ผมก็ไม่ใส่ใจครับ ชาวไร่หรือชาวอะไรก็ช่าง ชาวบ้านหรืออะไรโจรอะไรช่างมันเถอะ ผมก็ได้ต่อยเขาหมด ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่านะ แต่ว่ามันได้ตังค์ผมก็เลยทำไป ผมก็ต่อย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 ใช่ผมต่อย ผมใช้วิธีนะครับก็ในการฟาร์มนะนะผมก็ต่อยไปเรื่อยๆจนมันเลือดมันเหลือน้อยพอเลือดมันเหลือน้อยผมก็ใช้อ่าผลปีศาจของผม ฆ่ามันตายเพื่อจะได้ mastery ไปใส่ผลปีศาจของผมอ่ะนะ แล้วผมก็ฆ่ามันด้วยผลปีศาจแต่มันก็ไม่ตายหมด ผมก็เลยรอ skill reload อีกครั้ง หลังจาก skill reload เสร็จผมก็ไม่รีรอกดใช้ skill ทันที แล้วก็มาฟาร์มมอนตรงนี้ต่อ จนตอนนี้ผมก็รับ quest สำเร็จแล้ว ผมก็เลยบินกลับไปไปคุยกับพี่ที่ให้ quest เรามาอีก ซึ่งพี่แกเป็นโจรสลัดอะนะ ผมก็ รับ quest มา เพื่อที่จะไปฟาร์ม แต่ก็อัพ stat แป๊บนึง แล้วก็รับ quest มาฟาร์ม กดยืนยันไป แล้วผมก็ไปฟาร์มต่อ ใช่ครับ ผมก็ไปฟาร์มต่อ ซึ่งผมก็บินไปฟาร์มอะนะ แล้วตอนนี้ผมก็ตุ้ม มันตายเลเวลผมก็ขึ้นไปที่ สี่สิบแปด ผมก็เลยไปฟาร์ม ไปรับ quest หลังจากนั้นผมก็บินมารับ quest ที่หน้าเกาะที่เดิม คุยกับพี่แกคนเดิม รับ quest เดิม อัพ stat เหมือนเดิม หลังจากอัพ stat ผมก็มาฆ่า และผมก็เวลห้าสิบเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าผมทำมายาวนานมาก ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงห้าไลค์ด้วยหลายแล้วคลิปหน้าจะมาแน่นอน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ